ให้มีจิตสาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จดจำไว้เป็นคำสอนมันฝึกไว้อย่าขาดตอน โตมาจะได้เป็นคนดี ก็มีคนตั้งเยอะ อยู่รวมกันตั้งแยะ เราก็ต้องเพื่อแผ่ ช่วยเหลือกันไป อะไรที่เป็นส่วนรวมเราก็ต้องใส่ใจ ไม่ทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อน ให้มีจิตสาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จดจำไว้เป็นคำสอนมันฝึกไว้อย่าขาดตอน โตมาจะได้เป็นคนดี ก็มีคนตั้งเยอะ อยู่รวมกันตั้งแยะ เราก็ต้องเพื่อแผ่ ช่วยเหลือกันไป อะไรที่เป็นส่วนรวมเราก็ต้องใส่ใจ ไม่ทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อน ให้มีจิตสาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จดจำไว้เป็นคำสอนมันฝึกไว้อย่าขาดตอน โตมาจะได้เป็นคนดี
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชมแล้วก็รับฟังเพลงเมื่อสักครู่ไป นักเรียนคิดว่ามันเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตัก ใช่แล้ว เป็นเพลงเกี่ยวกับการทำความดีใช่ไหมคะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการทำความดีนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปเริ่มเข้าบทเรียนกันเลย
คนดี คือ คนที่ทำความดี ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ไม่ทำในสิ่งที่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน มีคุณธรรมเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ระดับครอบครัว ปฏิบัติตามหน้าที่ของตน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน มีความซื่อสัตย์ ระดับโรงเรียน ปฏิบัติตามกฎระเบียบโรงเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของครู รักใคร่สามัคคีกัน ช่วยเหลือเพื่อนๆ ระดับชุมชน ปฏิบัติตามกฎของชุมชน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น ช่วยเหลืองานในชุมชน มีความสามัคคีกัน
ค่ะวันนี้เราได้เรียนกันในเรื่องของการทำความดีค่ะ สรุปสั้นๆดังนี้นะคะ การทำความดีเนี่ยแบ่งได้ทั้งหมด 3 ระดับนั่นเองนะคะ ระดับที่ 1 ค่ะ ระดับครอบครัวค่ะ ระดับที่ 2 ระดับโรงเรียน และระดับที่ 3 ระดับชุมชนนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เข้าใจแล้วก็ศึกษาบทเรียนในเรื่องของการทำความดีแล้วเนี่ย ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามลงสมุดนะคะ โดยโจทย์ที่ครูให้เนี่ยจะส่งไปในไลน์กลุ่มห้องนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำตอบลงในสมุดนะคะ แล้วก็จากนั้นถ่ายรูปส่งงานเข้าอัลบั้มไลน์กลุ่มเหมือนเดิมที่เคยทำกันนะคะ ให้นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อจริง นามสกุลแล้วก็เลขที่นะคะ เขียนชั้นห้องเลขที่ให้ชัดเจนด้วยนะคะ แล้วก็ส่งมาในอัลบั้มไลน์กลุ่มได้เลยนะคะสำหรับคาบนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ